สวัสดีครับ สวัสดีกันยามแลงๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กะนะครับสิมาอัปเดตบักถั่วพุ้มพันธุ์ขาวกรอบนะครับ ที่นะครับ หว่างเดือนว่างหั้นเฮาก็ได้ปลูก ลงในป่ามันสำปะหลังนะครับ ที่ว่าเฮากู้มันออกแม่นบ่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันมันฝนตกดูมันก็ตกขี้นรกนะพี่น้อง เฮาก็เลยไอ้ถอนออกเสร็จปุ๊บระหว่างที่เฮาถอนมันก่อนกำหนด หรือว่าก่อนอายุที่เฮาสมควรที่ปลูกเฮากะไปกู้นะครับเฮากะเอาบักถั่วพุ้มนะครับ เอาพืชและอายุสั้นนะครับ มาลงแทนนะครับ โดยการปลูกนะครับ เกียบเต็มพื้นที่ที่ว่าเฮาปลูกมันสำปะหลังนะครับ ถัดจากนั้นก็อาจสิมีนะครับ นี่ท่ามกลางต่อหน้าพี่น้องเฮานี่คือเป็นเขานะครับเด้อ เขาดอที่เฮากู้มันออกคือกันครับพี่น้อง แล้วก็เฮาหว่านเขาดอนะครับ ระหว่างที่เฮารอปลูกมันสำปะหลังนะครับตรงนี้เนี่ยพี่น้อง ตรงนี้ครับเป็นเขาดองามอีหลีครับพี่น้องงาม เป็นเขาไฮ่ว่าไง เขาดอที่เขาเกี่ยวก่อนกำหนดนะครับ อีกจักหน่อยมันก็สิออกฮวงนะครับ ถ้าเป็นไปได้หรือว่ามันมันงามนำหรือว่ามันจะได้ออกฮวงนะครับ พี่น้องคอยติดตามเบิ่ง อันนี้เป็นเขาดอก็สิได้แนวขึ้นหลายเติบนะครับ อันนี้หว่านหว่านเบิดสองสองถุงปุ๋ยนะครับเด้อนี่สองถุงปุ๋ยเป็นเขาดอนะครับนี่หม่องนี้บ่ต้องหาตะวันอย่างมันก็งามนะครับ เพราะว่ามันตะกอนมันมาสะสมแล้วก็เห็นบ่พี่น้องฮอยเขาล้มน่ะคือเป็นทางน้ำนะครับเด้อนี่เขาก็เสียบักถั่วก็เสีย แต่ว่าก็ยังดีก็สิได้พันคืนอยู่หลายถุงปุ๋ยเติบ คาดว่าเป็นสิบถุงปุ๋ยนะครับนี่คาดว่าเลยล่ะพรก็หลายเติบนะครับเขาดอนี่แห้งห้างแห้งแตกกอใหญ่แห้งห่วงดีนะครับนี่เป็นเขาดอเด้อครับเด้อหม่องนี้เขาดอเป็นเขาที่เขาเกี่ยวก่อนกำหนดนะครับกำลังงามพี่น้องเด้อเชียงแอวเราก็มีนะครับ มันงามแห้งนะครับ นี่ล่ะเนี่ยจะได้เกี่ยวอยู่ดอกเบิ่งเบิ่งแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ากะเสียหลายเติบนะพื้นที่ที่น้ำเฮามันนั่นลาดมานะครับนี่มันเป็นพื้นที่น้ำผ่านได้ครับปีหน้าคาดว่าอาจสิบ่ได้ผ่านจังซี่เฮาอาจสิขุดคลองน้อยๆนะครับ เพื่อว่าให้น้ำมันไหลลงนาเฮาเลยนะครับ มาลงคลองเลยนะครับพี่น้อง ตรงนี้เฮาก็เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งบักถั่วพุ้มเฮาเด้อพี่น้องนี่บักถั่วพุ้มพันธุ์ขาวนะครับเด้อขาวอีหลีกรอบอีหลีนะครับเด้อเนี่ยแล้วก็จะมีชาเมนะครับเด้อชาเมอันนี้ได้อยู่ดอกพี่น้องเด้อนี่มาหลักร้อยปลูกไว้นะครับกะหลายภูมิเติบนะครับเด้อนี่ชาเมนะครับชาเมเกาหลีนี่บ่แม่นว่ามันตายเด้อครับ มันสิได้คืนอยู่ครับ หลายหลุมนะครับบักชาเมแล้วก็ต่อหน้าพี่น้องเฮานะครับ เบิ่งเอาครับ ความดกของเขา นี่นี่ครับ แล้วก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับต้องขอโทษด้วยว่าไอ้มีบักถั่วพุ้มกับบักถั่วข้าง มื้อนั้นนะครับ ช่วงนั้นผมปลูกติดกันมันโดนแล้วครับ มันหลายเดือนแล้วช่วงนั้น ก็คือป้ามายามนะครับ ปัจจุบันเพิ่นเก็บตอนที่มันแห้งเพิ่นบ่รู้เรื่องครับ เพิ่นเอาในบักถั่วฝักยาวกับบักถั่วพุ้มปนกันไป อันนี้มันคือบ่ความเรื่องความหลังนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่นเวลาตอนนั้นมันทรงมันปนกันนะครับ มันเบิดแล้วครับช่วงนั้นมันมันมีน้อยเดียวครับ มีบ่กี่ชุดดอก มันก็มีแกมแจมกันไปแต่คือหลังๆมานี่มันมันบ่มีแล้วครับ มันมีแต่บักถั่วพุ้มล้วนๆที่อยู่นี่เป็นพันธุ์นั่นที่นะครับนี่นั่นแหละเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาเก็บนะเพิ่นก็ไปเก็บโดยที่เฮาบ่รู้บ่อยู่จังซี่เพิ่นก็พอหลังจากกลับมาปุ๊บในผสมกันแล้วบ่รู้เรื่องจ้อยครับนั่นแหละเฮาก็บ่รู้ว่ามีคนมาเก็บให้เฮาพร้อมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับเฮาควบคุมอย่างดีนะครับนี่เป็นบักถั่วพุ้มพันธุ์แท้นะครับถั่วพุ้มพันธุ์แท้นะครับขาวกรอบแน่นอนนะครับ เบิ่งลูกของเขานะครับนี่คือระหว่างที่ที่รอรอปลูกมันนี่เบิ่งเอาพี่น้องผมก็เอามาปลูกบักถั่วปลูกข้าวเนี่ยแล้วก็เหลือรุ่นที่สองกำลังงามเดี๋ยวก็ได้มาเสียหญ้านะครับให้ฝนเหียดหรือว่าเลี้ยวเวียกเลี้ยวงานก่อนนะครับจึงจะได้ปลูกต่อนะครับนี่เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งมื้อวานก่อนย่างพุ่นบ่ได้ย่างมาสุดนี่นะครับเด้อนี่มื้อวานก่อนนั่นนะครับเดี๋ยวสิไล่เบิ่งนะครับเด้ออันนี้คือของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่นี่เบิ่งเอานะครับลูกคักดกเนี่ยนะครับ อันนี้กับบ่ทันได้ออกพีกปานใดครับเด้อนี่เดี๋ยวมันพีกๆก่อนนะครับ เอาพื้นที่มาใส่ประโยชน์ก่อนเฮาสิกู้มันเอ้ยปลูกมันนะครับนี่ตรงนี้พอมันน้ำท่วมเฮาก็เลยถอนถอนมันสำปะหลังก่อนก่อนเวลานะครับเฮาก็เลยมาปลูกบักถั่วให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่เบิ่งเอาพี่น้องมันมีให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นี่ลูกของเขากะนะครับพอได้นะครับขาวนี่ในท้องตลาดบ่มีขายนะครับเด้อชุดพันธุ์นี่แหละปลูกก็บ่ยากครับเฮาก็ปลูกจักแขนหนึ่งนะครับระยะห่างแขนหนึ่งหรือสั้นกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ว่าแขนหนึ่งกำลังพอดีนะครับเด้อแขนหนึ่งเสร็จแล้วนะครับการเตรียมดินเฮาก็บ่ยากครับเฮาก็ไถหรือว่าพรวนดินให้ร่วนซุยอย่างดีนะครับพี่น้องเฮามีขี้งัวขี้ควายเฮาก็หว่านทิ้งๆไว้นะครับเสร็จแล้วก็เตรียมเสร็จเฮาก็หยอดตีเส้นหรือว่ายกร่องก็ได้นะครับยกร่องแบบผมจะเป็นร่องคู่หรือร่องเดียวก็ได้เด้อครับเด้อร่องคู่หรือร่องเดียวก็ได้แบบผมเฮ็ดนี่นี่เป็นร่องคู่นะครับเป็นร่องคู่คือเฮาเฮ็ดเวลาถ้าสมมติว่าพี่น้องเฮาไปปลูกขายนะครับให้พี่น้องเฮาเฮ็ดจาก สามสี่ รุ่นนะครับเด้อเพราะรุ่นนี้กำลังนี่แหละกำลังเก็บผลผลิตเฮาควรปลูกแล้วจากก่อนหน้านี้จากอาทิตย์หนึ่งนะครับเด้อนี่พอหลังจากปลูกไปอาทิตย์หนึ่งเฮาเฮาปลูกเว้นกันก็ได้นะครับเด้อจากสี่รุ่นนะครับเด้อสี่รุ่นปลูกเรื่อยๆครับเพราะว่าในมันเอาเอาไปปลูกต่อๆได้อีกนะครับพันธุ์หมู่นี้คือเฮาเฮ็ดหมุนอยู่จั่งซี้แหละครับโดยการบักถั่วหมู่นี้คือเขากินดีแท้นะครับลูกค้าเขากินดีแท้นะครับนี่ผมการันตีให้ครับผู้ใดได้ผู้ใดได้กินแล้วผมรับรองว่าติดใจนะครับนี่ตัวนี้มันกรอบนะครับ เสร็จแล้วก็วิธีการขายหรือว่าการตลาดพี่น้องก็เฮ็ดเป็นรุ่นนะครับเด้อเพราะว่าในเฮา พอมันสิ พอมันสิเบิดหุ่นให้พี่น้องจงไว้นะครับให้มันหน่วยแก่นะครับผู้ที่ว่ามันสั่นแล้วนะครับเพื่อเฮาจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ระหว่างที่เฮาเก็บ หมู่นี้เฮาก็เฮาต้องเก็บตลอดเฮาจะเฝ้าไว้แนวมันเด้อครับเด้อนี่เฮาจะเฝ้าไว้แนวมันนะครับให้เฮาเก็บขายจาก จากช่วงก่อนเฮาเบิ่งเอาสังเกตเบิ่งเอานะครับ เสร็จแล้วเฮาก็จัง ปล่อยให้มันแก่นะครับสุดปึ๊บแล้วเฮาก็โละรุ่นนี้ แล้วเฮาก็ไปเก็บรุ่นต่อไปขายนะครับคือเอาเมล็ดพันธุ์ต่อกันได้ต่อกันได้นะครับ ชั่วลูกชั่วหลานเฮานะครับพันธุ์นี้นะครับนี่พี่น้องนี่ อันนี้คือพันธุ์แนะนำแล้วบักถั่วพุ้มนะครับเด้อเป็นพืชที่นะครับ คนผมคิดว่าคนไทยนะครับนิยมกินมากที่สุดก็คือบักถั่วนี่นะครับ มากกว่าพืชอย่างอื่นนะครับคือบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อทุกหมู่บ้านทุกเฮียน กินบักถั่วนะครับแล้วก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายกว่าหมู่พร้อมคือบักถั่วพุ้มนี่นะครับ ขายดีครับแม่นบักถั่วพุ้ม เนี่ย เพราะว่าเมนู ของคนไทยเนี่ยส่วนมากก็เป็นอาหารเผ็ดร้อนหรือว่าเป็นพวก น้ำพริกต่างๆก็ต้องมีผักจิ้มนะครับพี่น้อง คือรับรองเขาไปอยู่ในทุกครัวเรือนแท้นะครับต้นบักถั่วพุ้ม หรือว่าบักถั่ว ต่างๆนะครับคนไทยมักกินนะครับเด้อ นี่ครับอันนี้คือวิธีการนะครับ เฮาเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นเอาเด้อครับเด้อการปลูกก็บ่ยากครับแค่ว่าฉีดฮอร์โมน ผู้ใดอยากได้เคมีก็ได้ หรือว่าบ่เคมีก็ได้แล้วแต่นะครับนี่ แล้วแต่เฮานะครับแต่ว่าอย่าให้มันหญ้ารกเด้อครับเด้อพยายามรักษาหญ้าหญ้าก็บ่ได้เสียยากครับก็คือเฮาเสียช่วงใดมันแล้งเฮาก็เสียง่ายๆนะครับนี่ นี่พี่น้องฝนเริ่มมาเว้าแล้วฝนมาเลยครับเป็นได หดห้ำดอกบักถั่วผม คักก็ยังเบิ่งเอาครับ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งมันมาน่ะฝนน่ะ ฝนโอ้ยเอาอีกแล้ว เนี่ยบ่ทันได้แล้วจ้อย พี่น้องบ่ทันได้เบิ่งเต็มอิ่มปานใดนะครับโอ้บักชาแม่ก็ได้คืนหลายอยู่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องฝนมาแล้วเด้อ ข้างๆก็จะเป็นป่าไผ่นะครับอีคืออยู่นั่นนี่แหละ นี่เป็นนี่แหละ ฝนสิมาแล้วมันสิมาดอกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิเข้าห่มเข้าเงาก่อน นี่ งามแฮงนะครับ ดกแฮง ในบ่ทันพี่น้องบ่ทันอีหลีผมบอกง่ายว่ามันบ่ทันเลย เป็นพันพันแท้นะครับจากสวนเฮาเลยนะครับนี่แต่ว่ามันมีอยู่รอบเดียวเท่านั้นผมก็ต้องขออภัยที่ว่าพี่น้องผมมายามแล้วเพิ่นลักเก็บไม่ลักเก็บดอกเพิ่นก็ถือใจซื่อเพิ่นก็เก็บเล่นๆนะครับเพิ่นก็ไปแกะนั่งเล่นนะครับเพิ่นมายามเนาะเพิ่นบ่มีหยังเฮ็ด นั่นล่ะอันนั้นมีรอบเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็ มีแต่แบบนี้เบิดนะครับผม ล่ะฝนตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับหรือว่าผู้ใดสนใจนะครับเข้าไปติดตามในเพจนะครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานก็ได้นะครับหรือว่าเบอร์โทรก็มีนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์โทรมาแอดไลน์มาก็ได้นะครับเด้อนะครับเพราะว่าปัญหาของมันคือเขาติดต่อผมยากนะครับนี่แหละผมก็เลยต้องให้ไว้นะครับครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ